สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับช่องสาวโบสายลุยเนาะวันนี้สาวโบสายลุยก็จะพาไปดูเสี่ยนกทำงานนะคะ ว่าทำรถลูกค้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนอะไรแล้วนะคะ เราจะพาไปดูกันค่ะ ดูสัมภาระเรา ความอ้วน เหยียบเหม็น ได้จักอันแล้ว ฮะพ่อ ข้างหลังนั้นอันทำเสร็จแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอัน ตอนนี้ก็ขั้นตอนต่อไฟนะคะ ต่อไฟ ต่อไฟ แล้วก็เช็คไฟนะคะ ว่ามันได้ไหม ต้องตรวจสอบทุกอันนะคะ ก็จะได้แต่ละอัน สึกนาน ค้างมาทอง อันนี้เอาทิ้งเหรอ ฮะพ่อ
ทิ้งเลยแล้วมาใหม่
มันเสียแล้วนะคะนี่ ก็เสียได้แต่ละตัว เบิดนี่ มาเร่งเฮ็ดอูนะคะ ขั้นตอนนี้เหม็นนะ ข้าพเจ้าอยู่ใต้ลม รนรนให้มันอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูรถนะ ที่กั้นทำเพิ่ม นะคะ ตอนมามันไม่มีที่กั้นเนาะ ปูแผ่นเลสนะคะ ดูงาน รอยเชื่อมนะ นี่ พ่อน่าจะมาแล้วนะคะ พ่อกับแม่น่าจะมาแล้ว <laughs> อีหลี พ่อกับแม่มาแล้วนะคะ ปูพื้นก็ ไม่รู้ว่าจะได้ขัดหรือเปล่า ไม่น่าจะไม่ได้ขัดนะ ปูพื้นทำคอกเนี่ยค่ะ ที่กันคอก แล้วก็ต้องทาสี เรือทาสีนะยังไม่ได้ทา เราเสียมาทำไฟก่อน คือแจะได้ลูกแท้หลายรอบแต่มันเป็นอย่างคือแจะ หาอย่างหาน็อต ขั้นตอนการทำงาน เครื่องมือเยอะ รอประกอบแล้วนะ รู้สึกลุ้น ยังไม่เสร็จ จะใส่ขามัน นั่นแหละ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาจังซี่ จังซี่ นี่ค่ะ พร้อมใช้งานแล้วค่ะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ เหลืออีกหลาย อีกเยอะเลยนะฮะ โต๊ะนี่เฮ็ดได้มาเหมาะเจาะพอดีเลย <laughs> ประโยชน์เยอะ ประโยชน์แยะ นี่เขาตัดไว้แล้วต้นนี้ เอาเวลาเขาไปขายมาช่วยทำจะไม่ดีกว่าบ่ เพลงดับแล้ว มีแต่ไฟไปพับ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 อยู่ข้างล่าง แต่แบตมันก็เบิดนะคะ แล้วเรามาดูตอนที่ทำเสร็จนะคะ อีกคลิปหน้านะ คลิปหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าทำเสร็จแล้วก็ใส่ราวไฟนะคะ เราค่อยมาดูตอนนั้นนะ ตอนนี้ให้เสี่ยนกทำงานก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ